สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊อ๋อยหอยใหญ่นะคะมื้อนี้ออกนอกสถานที่นะจ๊ะ จะไปกินข้าวปลาติดตามกันนะคะว่าไปกินที่ไหน เด้อเด้อพี่น้องวันว่าง
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do.
เฮ้มานอกสถานที่กับเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ ทุกครั้งที่มีโอกาสเท่ากับอยากมาเบิ่งสูดอากาศสูดโอโซนออกซิเจนเข้าปอดจ้า คนหลายพี่น้องแต่อาหารก็แซ่บอยู่ นี่คือดีดีโอเคพบกับช่องเจ๊อ๋อยหอยใหญ่มื้อนี้พามากินข้าวนอกสถานที่นะคะ อยู่ที่คุณนายมาดามโฮมสเตย์หรือคาเฟ่นี่แหละจ้า มาจ้ามาจ้า มาบรรยากาศแบบนี้แหมค่ะเป็นศิลปะไทยบ้านไทยบ้านอีสานอีสานไม่ ดูนะคะดูนะคะ เจ๊อ๋อยหอยใหญ่สิย่างแบบแคทวอล์ก ดูเด้ สวยไหมคะสวยไหมคะ ดู <laughs> โอ้ยเนาะ กระย่านตกอยู่ได้พี่น้อง แต่ก็ไม่ย่านดอก ดูนะคะไหมคะ ว่าเจ๊อ๋อยมาเจอเพื่อน สำบายดีปะมู สำบายดีปะจ้า แล้วก็ จอยกับ กองฟางของเขา โอ้ยนี่นี่นี่อยากอ้างอันนี้พี่น้อง บึ้ย เด้ ดีเนาะเอาไว้ถ่ายรูป กับพี่น้องป้องฝ่าย
เจ๊อ๋อยหอยใหญ่มาแล้วจ้า คุณนายบ้านนาคาเฟ่จ้า มามาเข้ามาเบิ่งคือบรรยากาศข้างหน้านะคะ เป็นซุ้มต่างๆ โอ้ย นี่จ้ะ เดินมานะคะ มันก็จะเป็นสวยงามเป็นซุ้มต่างๆ ให้นั่งตามซุ้ม เดี๋ยวเขาพาแวะมาเบิ่งทางนี้กันเนาะ อารมณ์ก็จะเป็นเหมือน อัมพวาเลยค่ะมีต้นไม้ ดูนะดูนะ อุ้ยลมลื่นจ้ะพี่น้อง มือสั่นเลยเด้อ ลืมเอาขาตั้งกล้องมา โอ้เย็น เห็นไหม คนก็จะมาเยอะแยะทั้งสองฝั่งนะจ๊ะ จะเป็นคลองที่เขาขุด เดี๋ยวนะ จะประมาณนี้จะมีเตยหอมน้ำอ๋อ คนก็จะมาถ่ายรูปกันเยอะ อ๋อมีเตยหอมน้ำนะคะ
พามาเบิงบรรยากาศ เดี๋ยวเราค่อยไปหาที่นั่ง ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่เป็นส่วนของร้านอาหารกาแฟนะคะ แล้วก็มีโฮมสเตย์นำเด้พี่น้อง
Wow.
นี่จะอยู่ฝั่งนู้นแต่ราคานี่บ่รู้จ้ะ ต้องไปสอบถามกันก่อน คนเยอะมากเลยค่ะพี่น้อง เบิ่ง อันนี้เป็นซุ้ม ซุ้มต่างๆ ริมขอบ อันนี้คือส่วนของบ่าน้ำ มีสระว่ายน้ำนะจ๊ะ ทางพุ้นจะเป็นน้ำตกจำลอง นู่น อันนี้เป็นซุ้มต่างๆ บ่าน้ำ ภาพมุมกว้าง บรรยากาศดีเด้พี่น้อง เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ก็นั่งนี่แหละค่ะ นั่งถ่าโต๊ะจ้า คนเยอะมากเลยจ้า เป็นไงล่ะจ้า นั่งถ่าซุ้มพี่น้อง คนหลายหลาย เบิ่ง เลาะข้าง ดูมุมตรงนี้ก็น่า ดู มีแต่คนนั่งถ่า นั่งถ่าซุ้มเด้เนี่ย เราไม่รู้ว่าการแข่งขันนี้จะอีกยาวนานแค่ไหน แต่รู้ว่าอย่างเดียวว่าคนเยอะมาก บรรยากาศโดยรวมนะคะ คนเยอะมาก คนรอเข้าซุ้มอาหารพี่น้อง ได้ซุ้มแล้วพี่น้อง โอ้ย รอคอย 1 ชั่วโมงกว่า พี่น้องป้องปาย ลูกผัวอามากินข้าวนำกัน ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ ถ้าเบิ่งเด้ออาหารสิแซ่บปานใดเท่านั้น บ่แซ่บเมือง ยายอ๋อยคือสิเครียดหลายเนาะ เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ รออาหารต่อไปจ้ะค่ะ การเดินทางนะจ๊ะ ก็จากตัวเมืองขอนแก่นนะคะ แล่นรถมา 25 กิโลก็สิฮอดปากทางเข้าเขื่อนนะจ๊ะ ก็ตรงมาอีกประมาณอีก 25 กิโลก็ถึงนี่แหละค่ะ บริเวณร้าน เป็นร้านเปิดใหม่ คนหลายหลายพี่น้อง แต่กับข้าวเขาเจ้าเป็นตากินตากิน เฮามาเบิ่งของจริงนะคะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด <laughs> เอามารีวิวอาหารแต่ละอย่างนะคะ นี่คือปลานิลทอดลุยสวนว่าซั่นพี่น้องเบิ่ง ลูกสาวอยากกิน อันนี้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่อยากกิน ต้มยำทะเลรวมน้ำข้นว่าซั่น จะแซ่บบ่ ต้องรีวิวเทื่อละอย่างนะคะ เพราะตอนนี้หิวแฮง สั่งไป 10 กว่าอย่างพี่น้อง อันนี้ตำวันนี้ให้ดีที่สุดว่าซั่น บ้านเจ๊อ๋อยเอิ้นตำถาด เบิ่งเครื่องหลายคัก ผักบุ้งลวก แคบหมู ไข่ต้ม ขนมเส้น ปูอัด ปลากรอบ หมูยอ อันนี้อย่างนี้ หน่อไม้ลวก ถั่วงอก ผักบุ้งลวก อันนี้ค่ะ ตำปูปลาร้า ตาแซ่บเนาะ โดยภาพรวมเซตแรกผ่านไปเด้อพี่น้อง จ้า ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน อุ้ย แม่อยากกินมากเลย มาแล้วพี่น้อง แซ่บหลาย ตอนนี้กำลังจะกินแล้วนะคะ แต่ว่าลืมขาตั้งกล้อง
เลิศเปอร์ perfect มากจ้า จ้ามาอีกหนึ่งเมนูของบักไส้ล่ะจ้านักเก็ตไก่จ้า มาและจ้าพี่น้องมากิน
ขี้โม้
บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมากับจังซี่ละเด้อพี่น้องป้องไป
ไม่แต่ไอคอนเคยได้กำไร 10,000 ดอล
แกเลิกแข่งรถยังแกเลิกแข่งรถยัง
มาจ้าตำหุ้งตำหุ้ง
ใช่ไหมพ่อ
อืม
ตำใหญ่ๆพี่น้อง
ขี้โม้
เอาจริงๆ
แล้วก็
เล่นแอปสีส้ม
แล้วก็หายทีเดียวเลย
เป็นแยกสุดยอด
ตอนนั้นอะว่าจะลง
พวกนี้มันต้องเล่นเร็วๆไม่ใช่เล่นช้าๆมันไม่เหมือนหุ้นเนี่ยต้องมันต้องเล่นปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ย
เอามือกินได้บ่เนี่ย
ไม่งั้นหายไป
แซ่บแซ่บ
ตอนนั้นว่าจะลง1,000 ดอลแต่เผลอเติมศูนย์ไปกลายเป็น10,000
เออ
ดอลแล้วตอนนั้นอะมีประมาณ
แซ่บแซ่บ
18,000
เอาบักละ
โอ้มา
เดี๋ยวมา ตำบักหุ่งตำบักหุ่งโอ้ยอย่าโซ่ คุณน่ะ อร่อยมาก กลับมานี่ค่ะ มานี่น้ำเนื้อนี่ ถึงมีตำก็อยากกินน้ำ แซ่บ อร่อย
อ่า
ปลาร้านัวมากเลย เนี่ยพิถีพิถันเนาะ มีการตกตรงตกแต่ง แซ่บ
ครับ
แซลมอนซาซิมิจ้า
ไปดอลอะไร
สีสันก็ใส่ได้อยู่จ้าแต่ก็บ่ปานใดมาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาอู้เขาเจ้าประดิษฐ์ประดอยงามเด้อพี่น้อง ป๊าดจ้ามาอีกหนึ่งเมนูนะจ๊ะไก่ทอดน้ำปลาจ้า โอ้ยได้สิกินหมดพี่น้องกับข้าวอัตรานาลาดหลายแฮงบอกแล้วว่าอย่าปล่อยให้ เจ๊อ๋อยหอยใหญ่แล้วหิว โอ้ my god
วากาวากะเอ
ต้มยำเบิ่งหอยพี่น้อง เจ๊อ๋อยหอยใหญ่กินหอยใหญ่ แซ่บ
ก็เบื่อ สำลัก
น้ำซุป ใส่ได้อยู่ แซ่บอยู่จ้ะภาพรวมแซ่บอยู่
อืมปลาหมึกอาทิตย์ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ นั่นดูนะ
แซ่บ
นั่น
หอมหมกให้เลยหอยใหญ่
พ่อรู้ไหม
อืม
สบายใจอันไหนก็ทำ
อืม
เจ้าสมควรไป
อร่อย
เขาเคนเหรอ อะไรนะ ให้พระลงโทษ เออขอให้พระลงโทษ ขอให้พระท่านลงโทษยังไง
ผิดอะไร
เขาเรียกว่าอะไร
เอามาซิม กุ้งทอด เออแม่น กุ้งแช่น้ำปลา พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะมือหนึ่งก็ถือเด้นี่ มือหนึ่งก็ถ่ายเองเก่งขนาดเลยเจ๊อ๋อยหอยใหญ่
รีวิว
เบิ่งเด้อรสชาติสิเป็นจั่งใด
เหนียวชิบหาย
แซ่บอยู่พี่น้อง
เอาไหมนอนเนี่ย
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
อืม
ปลานิลลุยสวนจ้า
ที่ทำเป็นไพรเวท
มามาจ้ะเฮามาซิมเบิ่ง เครื่องสมุนไพรหลายขนาด อู้คือตอนใหญ่แท้ล่ะ เอาหมดตอนเลยเนาะพี่น้อง
เอาไหม
เอามาน้ำราด จืด
มัมมัม เพิ่นให้ส้มตำมาหน่อยวะ ถ่ายตรงไหน
อืม
ที่ใส่กัน
แซ่บจ้ะแซ่บ
เอามันนี่ทางนี้เขาจะได้เอาง่ายๆเอาอันนั้นมาด้วย
โลสำเภามาเมืองไทย
กับบักหุ่งเหรอคะ
กระดาษน้อยอยู่วะ
ปลาแดกสุดยอด
ก็เลย
ไปถามเขาหน่อยเด้อปลาแดกขายบ่ไปตำบ้านเฮา นัวขนาดเทิงนงเทิงนัว
ปรับเลย แม่ไม่กินห่อหมกเลยอ่ะ
ฝูงบินต่ำเด้อพี่น้อง มันก็ยังตามมาอยู่ <laughs> บ่ได้จ้างบ่ได้นัดหมายเด้อพี่น้อง
ข้าวหมูอร่อยมาก
ฝูงบินต่ำก็ยังตามเจ๊อ๋อยหอยใหญ่มา มาไกลปานใดเราก็มานำ เออเนาะแปลกเนาะ
มันไม่นี่
ประกอบ
เราสั่งแค่นี้
มันดอกไม้นำเด้อพี่น้อง กินบ่ฮึโอ้กินบ่ได้
ก็เยอะอยู่
<laughs> ตลกตลก
เป็นคนโดมาสมัยก่อน
ก้อนที่เขาตั้งตรงนี้เอาออก
ไม่ว่า
ลืมหน้าลืมขามตั้งกล้อง พี่นั่นก็เบิ่งภาพนิ่งอยู่เด้อ
ขอทิชชู่หน่อย
โอ้ย กินยาก พอแล้ว
ซักดีๆเด้ออย่าให้ปลาแดกติดเสื้อกลับบ้านเด้อ <laughs> กินมาดามหอมชื่นใจเลยเหรอ น้ำใหม่แบบนี้พี่น้อง
โอ้ยปลาร้า
เบิ่งภาพนิ่งเอาเด้อ
ปลาร้าเลิศแฮง
ข้อยติดใจปลาแดก เดี๋ยวก่อนกลับสิไปถามเขาเจ้าอยู่ว่ามีขายบ่ เปลือกหอย
แม่จะกินเหรอ
On in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. Feeling this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game
มีคนเสิร์ฟนำเด้ เลิศบ่พี่น้อง ให้แต่กุ้งอีหลีได้ลูกข่อยก็ได้
ให้พ่อเลยของพ่อเอาติดเลย ให้มันถือ
คุณเจคก็ประมาณ
เอามะระด้วยมะระ
ค่ะ
มะระ
สีเขียวนะไม่เหมือนกับมะระ
ถ้าอันนี้เขาชอบแบบ เราก็ชอบเจอเหมือนเราชอบกินโกโกวา
ใช่แน่ดอกพี่น้อง ย่านนี่หิวหลายตาลาย
แม่เขารู้200,000 ล้าน
Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, don't need no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. It's how you get tough.
มาจ้ะ เฮามาเบิ่งทางในว่ามีหยังแหน่ เราต้องเอาออกก่อนเนาะ โอ้ เมื่อกี้นี่มีหอย อันนี้มีอะไร เฮาเอาเครื่องมันออกก่อนพี่น้อง
อิ่มแล้วเหรอ
นี่ โอ้ มีปลาหมึก นี่ปลาหมึก
ทำไมไม่กิน
เฮามาค้นเบิ่งว่ามีหยังพี่น้อง
น่าจะมีสเต็ก
โอ้ย เครื่องหลายคักพี่น้อง
มันคือทะเลเหรอแม่
เออค่ะลูก มันคือทะเล อันนี้กุ้งพี่น้อง เอาไปให้บุตรสาว
มันไม่ค่อยดี
จ้า โอ้ครับ ขอบคุณครับ โอ้ ถิ่มให้แม่เลย เงือดหลาย จ้า อิ่มแล้วจ้ะ มาเบิ่งร่องรอย จะเหลือเหรอคะ มาเบิ่งสภาพสนามรบจ้า หมดเกลี้ยงแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ ว้าว ว้าว ดูจ้ะ ดู โอ้ย อิ่มหลายพี่น้อง บ้านพักพี่น้อง โซนทางพี้ก็มีอารมณ์ใหม่ๆ ไหมจ้ะ ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าห้องน้ำ กระจกใสจิ๊บ เป็นคาเฟ่แห่งที่สองนะคะ ที่เราจะมาติดน้ำเลยจ้ะ น้ำเขื่อน ดูวิวนะคะ วารีวามวอลเล่ว่าซั่น มันจ้ะ วิวสวยมากเลยค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่ง จะพาขึ้นไปบนสกายวอล์ก บันไดวนนะจ๊ะ เรามาดูนะจ๊ะ ว่าข้างบนมีอะไร
อืม ต้องถอดเหรอ กลัวอยู่ ก็จะมองเห็นข้างล่าง แต่ก่อนขึ้นมาเขาจะให้เราใส่ถุงเท้า ดูเคาน์เตอร์ คือสกายวอล์ก จะเป็นวิวบนเขื่อนอุบลรัตน์จ้า อุ้ยพี่น้องเห็นต้นจานบ่ ดูวิวนะคะนู่นเราจะเลี้ยวเห็นผาใหญ่ นู่นเห็นปะจ๊ะพี่น้อง นู่น นี่แหละจ้ามันจะเป็นสกายวอล์กตรงนี้ คือกระจกข้างล่างก็จะเป็นเคาน์เตอร์ ที่เขาเจ้าเฮ็ดกาแฟให้ซุมเฮากิน ก็จะมีหลากหลายที่มาดูวิว จ้า บรรยากาศร้านจ้ะมีโปะให้ไว้ลอยกระลงน้ำเด้ ตรงนี้ก็จะเป็นเทเลบยื่นออกมานะจ๊ะ ส่วนข้างบนจะเป็นสกายวอล์กที่เราขึ้นไปเมื่อกี้อันนี้เป็นส่วนของการนั่ง คาเฟ่คาเฟ่ coffee ที่นี่ก็มีบริการห้องพักคือกันค่ะ มีลานจอดรถ วิวน่าฮักมากเลยจ้ะ คนเริ่มเยอะละ อากาศเริ่ม ยามมื้อแลงละ คนมาหลายละจ้ะ เรามายืนรอโกโก้ปั่น เบิ่งวิวพี่น้อง ด้านนอก คนหลาย เจอหอยใหญ่กะฮ้อนเบิ่งเหงื่อแตก เฮ้ย รอโกโก้วนไปจ้า บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้นะคะ ข้างบนก็สกายวอล์กที่เราเคยมา อันนี้คือผู้ร่วมทริป ผู้ร่วมชะตากรรมกับเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ ที่เราจะขึ้นไปข้างบน จะประมาณนี้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งให้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ด้วยนะจ๊ะ เจ๊อ๋อยรักทุกคนจ้า จุ๊บ